อ่ะขึ้นหรือยัง ท่านขออนุญาตเช็คแป๊บเช็คแป๊บนะครับ มาแล้วโอเค มาแล้วขึ้นแล้วเสียงโอเคไหมเนี่ย เช็คแป๊บเช็คแป๊บนะครับ โอเคมาแล้ว ยังไงกันดีพวกเรานะครับสามเกมนะครับสามเกมต่อจากนี้ครับ เยือนลิเวอร์พูลนะฮะเหย้าแมนซิตี้เยือนแอสตันวิลล่า ยังไงดีครับพวกเรา นะครับวันนี้ลองมา ไลฟ์โดยใช้แบบ โทรศัพท์ใน นี่บ้างนะครับในบ้านฟ้าบ้างนะครับเออในเพจบ้าง คืออยากรู้ไงว่ามันจะไลฟ์มันเป็นไงบ้างเพราะว่าเวลาแบบบางทีเว้ย บางทีเวลาผมไลฟ์ในบ้านฟ้าแบบเข้าโปรแกรมอย่างเงี้ยเวลาไลฟ์พร้อมกับในบ้านสีแดงอ่ะเออเนอะเข้าใจนะทุกคนบ้านฟ้าบ้านแดงเข้าใจนะบางทีแบบผมเดี๋ยวนี้มันบางทีมันจะเวลาพูดชื่ออะไรมันก็ต้องระวังเนี่ย นะครับเวลาไลฟ์ไปสองที่ด้วยกันอ่ะไปด้วยกันอ่ะแบบผ่านสองแพลตฟอร์มอ่ะ บางทีมันชอบแบบของสีของสีฟ้ามันชอบแบบโดนเว้ยก็เลยอ่ะมาไลฟ์ไอ้นี่ก็ได้วะมาลองไลฟ์อันนี้คือแบบ มาลองไลฟ์ในนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะแบบเอาคลิปไปใส่ในสีแดงอะไรก็ว่าไปนะครับนี่ก็เลยแบบไม่ได้ใส่ เสื้อเลสเตอร์ด้วยอ่ะแต่ก็มาคุยกันแล้วก็เดี๋ยวก็มีมาแบบเผื่อมาคุยกัน ใครที่อารมณ์ยังแบบ ไอ้นี่อยู่ก็ตามนั้นนะครับมัน คือมันไอ้นี่จริงๆนะนะครับมันแบบ สองเกมที่ผ่านมานี่คือแบบถ้าใครเป็นแฟนเลสเตอร์ซิตี้คือแบบว่าโอ้โห โดนไปเจ็ดประตูนะครับคนนะ ซึ่งบอกได้เลยว่ามกราคมนี้เนี่ย คือมกรามกราคมนี้เนี่ยต้องต้องเสริมอย่างหนักนะครับบอกเลยพูดตรงๆนะครับเออนะ ซึ่งเนี่ยเออ เนี่ยทุกท่านเข้าคนเริ่มเข้ามาพอดีพอดีพอดีตอนนี้ผมไปเจอไอ้นี่ด้วยนะครับไปเจอเรื่องของ แฮร์รี่แม็กไกวร์มาทุกคนดูนี่ดิ นะครับเนี่ยมันมีเรื่องของแฮร์รี่แม็กไกวร์มาว่าเขาว่าจะแบบว่าจะกลับ จะกลับเลสเตอร์หรือเปล่าเออนะครับประมาณเนี้ยเพราะว่าเขาบอกว่าเนี่ยนะครับ key man former their former key man นะครับก็คือแบบอดีตกองหลังของเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยแม็กไกวร์เนี่ยนะครับอาจจะ กลับเลสเตอร์ซิตี้ free transfer ก็คือแบบ เหมือนกับ ฟรีอะย้ายทีมฟรีๆอะไรเงี้ยนะครับเออ เพราะว่าคือตอนนี้เนี่ยนะครับ ทางด้านของ แฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยคือสัญญาเนี่ยหมดนะครับ คือแมนยูเนี่ยมี option เขาบอกแมนยูเนี่ยมี option ในการขยายสัญญาหนึ่งปีนะ แต่คิดว่าไม่น่ามันเลยทำให้ ในช่วงมกราเนี่ยตั้งแต่หนึ่งมกราเนี่ยแม็กไวก็อาจจะเป็น free agent นะครับแต่ทีนี้ปัญหามันคืออย่างนี้ ปัญหามันมันอยู่ที่นี่มากกว่านะครับมันอยู่ที่ ค่าเหนื่อยนะครับคือค่าตัวเนี่ยอาจจะไม่ต้องจ่ายจริงแหละนะครับถ้าเอาแม็กไวกลับมาสมมติสมมติแฮร์รี่แม็กไวกลับมานะ นะครับ ก็คือเป็น เป็นนี่นี่ครับเป็น free agent แต่ว่า เรียกว่าไงอ่ะ มัน free agent จริงแต่ว่าค่าเหนื่อยมันไม่รู้เท่าไหร่สำหรับแม็กไวค่อนข้างสูงนะครับ เออประมาณนั้น ซึ่งในแอตแลนติกเนี่ยเขารายงานว่าแบบว่าอาจจะแบบ นิสเตอรอยในยุคของนิสเตอรอยเนี่ยอาจจะเอานะครับ เออประมาณนั้นนะครับ อืมจะแฮร์รี่แม็กไวเนี่ย ส่วนรูเบนอโมริมเนี่ย เรียกได้ว่าแบบคืออโมริมเขาไม่ได้ใช้ไง ทุกท่านก็เนอะ สำหรับรูเบนอโมริมอะนะครับมันก็เลยทำให้แบบ แบบ เลสเตอร์เนี่ยมันก็ต้อง คือมันเป็นข่าวไว้แหละเพราะตอนนี้กองหลังเราก็คือถามว่าได้แม็กไวมาเนี่ยเป็นยังไงนะครับคือแม็กไวเนี่ยแน่นอนแหละว่าดีกว่า ผมว่าดีกว่าที่มีอยู่นะดีกว่าเวเทอร์ดีกว่าโคดี้ดีกว่าอะไรคือเอามาเล่นได้ไหม เล่นได้แต่ว่าเรื่องของค่าเหนื่อยอะไรเงี้ยมัน ได้หรือเปล่าเออประมาณนั้นนะครับอืมประมาณนั้น <coughs> โอ้โหแต่สามเกมต่อจากนี้ครับทุกคนครับ สามเกมต่อจากนี้นะ นั่นแหละโอ้มันหนักนะครับคือบางทีเราก็ สงสารนรุตนะ นะครับต้องมาเจอเขาเรียกว่าอะไรดี <coughs> เป็นทีมงานเก่า เป็นทีมงานจากคูเปอร์ เดิม ซึ่งไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่านะครับ สำหรับสตีฟคูเปอร์เนี่ย เอ้ยไม่เบนดอลสันเนี่ยคุณผิดเบนดอลสันแล้วก็คนอื่นๆเนี่ยทีมงานคูเปอร์เนี่ยจะไปเมื่อไหร่ นะครับ แล้วก็จะแบบ นี่หรือเปล่าแล้วสำหรับ จะได้แบบสตาฟมาใหม่กี่โมงอะไรเงี้ย เออเพราะว่า ดูดูแล้วเนี่ยอยากให้แบบรุดฟานิสเตอรอยเนี่ยนรุตเนี่ยพี่มาเนี่ยต้อง เขาเรียกว่าไงดีต้องแบบ เอาทีมงานเข้ามาเนอะเออนะครับเอาทีมงานเข้ามาจะได้แบบเนี่ยนะครับ สร้างทีมใหม่สร้างทีมอะไรเลยคือ บิ้วใหม่เลย ว่าง่ายๆนะครับคือบิ้วบิ้วใหม่ไปเลย ตามนั้นเลยทุกคน นะครับประมาณนั้นอะ ถ้าเป็นทีมงานชุดเดิมนะมันก็ไม่ต่างอะไรจากเดิมถูกไหม เพราะมันต้องทำงานด้วยกันอะไรเงี้ย ประมาณนั้นนะครับก็เดี๋ยวรอดูนะครับแล้วก็เรื่องของตลาดมกราคมเนี่ยยังไงก็ตามก็ต้อง ช่วยนะครับสำหรับนิสเตอร์ลอยนะต้องเรายังไงบอร์ดก็ต้อง support เขาแหละเพราะว่า ทางด้านของนิสเตอร์ลอยเขาเคยพูดไปแล้วว่าบอร์ดเขาก็ มีการคุยกันนะ มีการแบบคุยกันตั้งแต่ก่อนนิสเตอร์ลอยรับงานแล้วว่าจะมีการ support อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับบอร์ดบริหารของเลสเตอร์อะไรเงี้ยนะครับอืม นะ นะครับ แต่เดี๋ยวว่ากันว่า ยังไงนะครับ อืม แต่ขอให้นี่แล้วกันขอให้แบบ กลับมาโดยเร็วนะครับขอให้ เรียกได้ว่าแบบ ผลงานนี่กลับมานะครับเออเอ้ยวันนี้แบบแปลกรู้สึกไอ้นี่ว่ะนะครับแปลกแปลกตาดิมาไลฟ์ใน อีกที่หนึ่งนะครับปกตินี่แบบ มาไลฟ์ในนี่ใช่ไหมล่ะนะครับในบ้านแดงนะครับวันนี้มาไลฟ์ในทางนี้หน่อยนะครับอืม นะนะครับเออนะ แล้วมันแจ้งเตือนเปล่าไม่รู้บางทีมันก็ มันไม่ค่อยแจ้งด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ย ทีมาแบบพรีๆก่อนเผื่อแบบยังไงเดี๋ยวไว้มีโอกาสจะได้มาไลฟ์ในนี้บ้างอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ย เพราะว่าเดี๋ยวนี้เลย มันต้องแบบทุกช่องทางทุกคน คนตามโซเชียลมีเดียเนี่ย คือมันต้องมันต้องทุกช่องทางอะ จริงๆนะผมว่าบ้านฟ้า ตัวทีตอกตอกใช่ไหมนะครับแล้วก็สีแดงอะไรเงี้ยมันต้องไม้หมดอะ เนอะ เออนะครับ ประมาณนั้นนะนะครับ อืม อ่ะเดี๋ยวผมดูข่าวอัปเดตข่าวให้เผื่อแบบทุกท่านเข้ามาจะได้แบบไม่ใช่ว่าแบบว่าอะไรนะ ไม่ใช่ว่าแบบเข้ามาแล้วแบบมาฟังผมแพร่มอย่างเดียวเดี๋ยวผมดูจากเลสเตอร์เชอร์ไลท์ให้ว่ามันมีประเด็นอะไรมันอาจจะต้อง แล้วก็มีแบบควันหลงอะไรจากหลังเกมที่แพ้วูฟบ้างคือพอมันมีแบบ หลังเกมที่แพ้วูฟเนอะมันก็เงียบๆนะครับ บวกกับว่าแฟนๆก็ โหนะครับโหหลังจบเกมที่แพ้วูฟใช่ไหมกับแดนนี่วอร์ดอะไรเงี้ย นะครับอ่ามันมีเขามี เขามีสกู๊ปมาเนี่ยตอนนี้จากทางเลสเตอร์เชอร์เกี่ยวกับสิ่งที่เขาเห็นนะครับหลังเกม หลังเกมที่เลสเตอร์เนี่ยแพ้วูฟนะครับซึ่งเป็นแบบ สิ่งที่ทีมงานสตาฟแล้วก็ ทีมงานรวมถึงทีมงานซื้อขายทีมงาน scout ด้วยนะ มาร์ตินโกลเวอร์เนี่ยต้องจัดการนะครับหลังเกม ที่แพ้นะครับ แน่นอนแหละเขาบอกว่านะครับ สี่เกมตอนนี้ของยุคนิสเตอร์ลอยเนี่ยนะครับ ดูเหมือนว่านะตอนนี้เองเนี่ยนะครับ มีแค่บิลันเอลคานูสครับมีแค่เอลคานูสที่ดูเหมือนว่าจะดีที่สุดนะครับในยุคของนิสเตอร์ลอยนะครับ โดยเฉพาะสองเกมล่าสุดเนี่ย มันเห็นได้เลยว่าหลายๆคนยังไม่ถึงนะครับยังเล่นไม่ได้ทั้งเกมกับนิวคาสเซิลแล้วเกมกับวูฟนะครับ ซึ่งโอลิเวอร์สคริปเนี่ยโอเคแหละอาจจะมีการ เจ็บของมิดฟิลด์หรือว่าการโทษแบนของซูมาเล่ในเกมก่อนทำให้สคริปต้องลง แต่มันทำให้เห็นแล้วว่าโอลิเวอร์สคริปเนี่ย ดูเหมือนว่าจะ เล่นไม่ได้นะครับสำหรับสคริป รวมถึงจอร์แดนอายิวนะครับ เออประมาณนั้นนะครับ ซึ่งไอเกมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาว่ากันว่านะ เคซี่แม็กอาเทียแต่ไม่ฟิตเลยไม่มีชื่อนะครับอ่านี่เป็นสิ่งที่หลายๆคนก็สงสัยว่าเอ้ยทำไมไม่ใช้แม็กอาเทียไปใช้อายิวแต่มันก็เกิดคำถามครับ เกิดคำถามกับทาง พี่มาว่าแล้วทำไมคุณไม่ใช้ฟาคุโดโบนานอตเต้ล่ะ ถูกไหมทำไมคุณไม่ใช้ นะครับซึ่ง ก็เชื่อว่าน่าจะเป็น เรื่องของแบบมันมีแบบ แบบลือๆมาว่าหรือว่าทางด้านของ นิสเตอรอยเนี่ยจะแบบไปคนอื่นหรือเปล่าไม่ใช้โบนานอตเต้หรือเปล่าแต่โบนานอตเต้เนี่ยน่าจะดีที่สุด นะครับ น่าจะดีที่สุด ที่มีอยู่นะครับตอนนี้นะเอาจริงๆดีที่สุดแล้วสำหรับฟาคุนโดโบนานอตเต้นะครับ นี่อย่างที่บอกไปว่าเกมกับวูฟเนี่ย มันเป็นเกมที่เราก็รวมถึงแฟนๆคนอื่นด้วยทุกท่านที่เข้ามาเนี่ยเชื่อว่าทุกท่านก็คิดเหมือนกันว่า มันควรจะชนะมากที่สุดแล้วเพราะอีกสามเกมมัน ถ้าคุณเจอทีมรองบวยแล้วคุณชนะไม่ได้เนี่ยหรือคุณถึงขั้นแพ้คาบ้านเนี่ยอีกสามเกมนะครับทุกคน อีกสามเกมนี่ คุณเจอวิลล่าอ่ะเริ่มตั้งแต่เนี่ยเดี๋ยววันพฤหัสต่อคืนวันศุกร์เนี่ยไปเยือนลิเวอร์พูลวันอาทิตย์เจอแมนซิตี้ แล้วก็ ไปเล่นในบ้านเอ้ยไม่ใช่ไปเยือนแอสตันวิลล่าที่วิลล่าพาร์คเป็นอีกหนึ่งเกมที่เป็นมิดแลนด์ดาร์บี้ใช่ไหม แล้ว มันแข่งแบบมันเขาเรียกว่าเป็นแบบตารางแบบ festive fixture นะคือเป็นช่วง Boxing Day คือมันแข่งแบบต่อกันต่อกันเลย นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่า เวลาพักน้อยด้วยนะครับแล้วคุณมีนักเตะประมาณนี้เนี่ยคุณจะหวังไปชนะลิเวอร์พูลหรือชนะแมนซิตี้เนี่ยมันยากคือฟุตบอลอะไรมันเกิดขึ้นได้นี่เข้าใจนะครับอันนี้เข้าใจว่า ฟุตบอลอะไรมันก็เกิดขึ้นได้แต่ สภาพนี้เนี่ยมันจะไปหวัง ไม่ได้นะครับจริงๆนะเออมันจะไปหวังแบบโอ้โหไปคือสิ่งที่หวังได้คืออะไรครับ สิ่งที่หวังได้คือ ขอสักแต้มหนึ่งจากลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้อย่างเงี้ยสองเกมนี้นะกับวิลล่าก็พอลุ้นแต้มได้เหมือนกันแต่ก็ยาก คือดูดูแล้วดูวิลล่าเล่นกับ ดูวิลล่าเล่นกับแมนซิตี้อย่างเงี้ย ที่ชนะ สองหนึ่งอ่ะ เผลอๆเนี่ยนะผมก็แบบคิดคิดไว้นะแมนซิตี้ที่ว่าไม่ค่อยดีมาเนี่ยแล้วพอมาเทียบกับเลสเตอร์เนี่ย มัน เลสเตอร์น่าจะหนักกว่านะเผลอๆเนี่ยเดี๋ยวแมนซิตี้มันจะได้แต้มตอนมาได้มาชนะพลิกชนะตอนเจอแมนตอนเจอเลสเตอร์เชื่อไหม อืม คือตอนนี้อะไรหลายๆอย่างความมั่นใจอะไรรวมถึงแฟนบอลผมเองเนี่ย ก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่ถามว่าเราเชียร์ไหมก็เชียร์อยู่แล้วนะครับเชียร์ต่ออยู่แล้วเนอะ ประมาณนั้นนะครับอืมอ่ะเดี๋ยวมาต่อเมื่อกี้นิดนึงนะแล้วเขาก็บอกว่านะครับ คาเลบโอโคลี่เนี่ยยังไม่ได้ ลงเล่นนะครับสำหรับโอโคลี่เนี่ย ประมาณนั้นนะครับ รวมถึง ทางด้านของ อับดุลฟาตาวูก็มาเจ็บไปอีกเลยทำให้รุดฟานิเตอร์ลอยก็ไม่ได้ใช้อีกนะครับทุกคนสำหรับ อับดุลฟาตาวูนะซึ่งดูแล้วเนี่ยก็คาดว่าน่าจะเจ็บ จนจบซีซั่นนั่นแหละนะครับแม้ว่าจะกลับมาฟื้นฟูได้อะไรจะเกิดมาต้องเกิดล่ะครับสูงสุดคือเก้าต่ำสุดคือศูนย์แต่สวัสดีคุณอเนกด้วยนะครับใช่ตามนั้น คืออะไรมันเกิดขึ้นได้เนอะก็เดี๋ยวว่ากันนะครับก็เราสู้กันคือ ก็จากที่งานวันนั้นแหละก็เท่าที่คุยกันว่า มัน เขาเรียกว่าอะไรดี เส้นทางอีกยาวไกลกว่าจะจบฤดูกาลปีหน้าตอนกลางปีมาว่ากันอีกทีนึงว่าจะยังไงเราจะไปจบที่ตรงไหนถามว่าถ้าตกชั้นก็ทำไงก็ต้องเชียร์ต่อนะครับแค่นั้นเลย นะครับไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นนะครับ ซึ่งทางด้านของเลสเตอร์เชอร์ก็เป็นคนเขียนเองนะครับว่า เชื่อว่าควรจะต้อง ควรจะต้องเสริมในช่วงตลาดมกราคมอย่างยิ่ง ยังไงก็ตามครับควรอย่างยิ่งเลยในการเสริม ช่วงมกราคม นะครับ อืมประมาณนั้นนี่คือสิ่งที่เขาเห็นหลังเกมนะ ซึ่งดูแล้วเนี่ยแน่นอนแหละว่า เลสเตอร์ซิตี้เนี่ยเขาก็ บอกว่าตอนนี้ต้องพยายามหากองหลังที่แบบเป็นกองหลังที่แบบไว้ใจได้เหมือนยุคของเวสมอร์แกนกับโรเบิร์ตฮูดแล้วก็มาที่แฮร์รี่แม็กไวเนี่ยแต่ตอนนี้เลสเตอร์ยังไม่มีนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูว่า จะเป็นยังไงในตลาดมกราคมแต่เลสเตอร์เชอร์เขาเชื่อว่าสื่อท้องถิ่นเขาบอกว่ายังไงก็ตามต้องเสริมนะครับ อืม นะประมาณนั้นเลยทุกคน นั่นแหละคิดว่า คิดว่านะถึงยังไง ก็ คือเต็มที่แล้ววะสามเกมนะครับ Boxing Day แล้วเดี๋ยวตลาดมกราเผื่อเราจะได้แบบตัวเข้ามาอาจจะเสริมได้ก็มาช่วยหน่อยนะครับมาแบบ ช่วยมาประคองทีมนะครับประมาณนั้นหรือยืมใครมาก็ ว่ากันเนอะอ่าวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกท่านก็มาคุยกันเล็กๆน้อยๆนะครับไม่นานสิบนาทีกว่าเพราะว่า ตอนแรกก็คือไม่ได้กะว่าจะแบบจะไลฟ์นานอะไรหรอกลองมาไลฟ์ในนี้ดูเดี๋ยวอาจจะเอาอาจจะเอาคลิปเนี้ยไปใส่ในนี่ด้วยแหละไปใส่ใน บ้านแดงด้วยเออประมาณนั้นนะครับก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเผื่อได้จะได้มาลองไลฟ์ในนี้อีกแล้วเดี๋ยวผมดูดีว่ามันจะโดนโดนปลิวอีกหรือเปล่าบางทีผมไลฟ์ในนี้ผ่านโปรแกรมแล้วมันชอบบอกว่า มันชอบบอกว่าผมแบบทำผิดกฎซึ่งผมไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วผมก็ไม่ได้พูดอะไรด้วยไม่รู้ทำไมบางทีก็งงกับพี่มาร์คนะมาร์คซักเกอร์เบิร์กนะครับอ่ะไว้เจอกันนะครับทุกท่านถ้ามีอะไรเดี๋ยวไว้มาอัปเดตก็ผ่านทางนี้แหละทางเพจนี่แหละเจอกันได้แล้วก็ทางช่องชุมชนทุกช่องทางแหละนะครับ Football is Life ฟุตบอลคือชีวิตเพจนะแล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับอ่ะพูดได้แหละ YouTube TikTok อะไรเงี้ย Football Station เนอะก็ฝากติดตามกันได้นะครับเจอกันจ้าบ๊ายบายครับ